ครับจงสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ P และ วงเล็บนะครับ ถ้า P แล้ว Q วงเล็บปิด ข้อนี้ก็ข้อเริ่มต้นก็เอาง่ายๆก่อนนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีตัวอักษร2ตัวนะครับก็คือ P กับ Q นะครับเราก็เขียน อันแรก P นะครับแล้วก็ Q ถ้าเขามาเป็นตัวเล็กเราก็มาเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็เขียน T T F F นะครับแล้วก็ T F T F แล้วก็ ต่อไปอีก คอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามนี้เขียนไป ก็ลอกมาเฉยๆ อันนี้ใช่ไหมครับมันมีวงเล็บใช่ไหมเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะ ก็ อันนี้ ถ้า P แล้ว Q นะครับ มันก็จะถ้าจำตารางไม่ได้เราก็มาดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันจะมี ถ้า เป็นกรณี TF เนี่ย มันก็จะเป็น F ตัวเดียวใช่ไหมก็อยู่ที่บรรทัดที่2นะครับเราก็เขียนให้ตรงกับ ตรงที่เป็นลูกศรนะครับว่า F นะครับ เพราะงั้นที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น T นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเอาปากกาออกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราต้องการนะครับคือคำตอบ เราก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับ ต่อไปมันจะเป็น P นะครับแล้วก็ไปและกับตัวนี้นะครับ ก็ อันหนึ่งที่เราจะทำได้นะครับถ้าเรามองไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราก็หยิบ T T F F เนี่ยมาเขียนตรงนี้ทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่มีวิธีหนึ่งนะครับนำเสนอก็ ปิดตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะทำให้เราดูง่ายขึ้น นะครับเราก็มาดู ตารางและนะครับถ้าเรายังจำไม่ได้ นะครับ ตารางและเนี่ยมันจะมีกรณีที่จริงอยู่กรณีเดียวนะครับก็คือ T และ T นะครับก็คือบรรทัดบน เอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ จริงและจริงก็เป็นอะไรครับก็เป็น จริงนะครับที่เหลือก็เป็นเท็จหมด ก็เอาปากกาที่ติดไว้ออกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวสีดำนี่คือคำตอบนะครับก็ค่าความจริงมันก็เป็น T F F F นะครับหรือพูดภาษาไทยก็คือ จริงเท็จเท็จเท็จโอเค